อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทุกคนสบายสไตล์แม่นะโมจ้ามื้อนี้ฝนตกตกจ้าแม่นะโมสิซักผ้าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ ซักเครื่องจ้าน้ำมาแล้ว คันบ่ซักก็บ่มีใส่จ้าแต่ว่าฝนตกเบิดคืนบ้านแม่นะโมบ้านพี่น้องตกบ่จ้ามาจ้ามาเบิ่งแม่นะโมซักผ้าจ้าวันนี้แม่นะโมก็สิเอาเสื้อผ้าลงเครื่องจ้า เอาเสื้อผ้าลงเครื่องเลยฝนตกตกแล้วค่ะเนาะ เปิดน้ำใส่เลยจ้าเครื่องซักผงซักผ้าลง บีทจ้ะใส่บีท จักสองฝาพี่น้องเนาะ สองฝาพี่น้อง ดีอยู่สมัยนี้ใส่เครื่องแม่นโมใส่เครื่องอัตโนมัติกดไปแล้วก็รอมันทำการนะคะรอมันทำการแล้วก็เรียบร้อยก็จังไปตากมันค่ะเนาะ จ้ะมาเบิ่งภารกิจต่อไปด้วยจ้ะฮะกับข้าวหากับข้าวกับน้ำให้น้องนโมกินจ้ะมาไปเบิ่งเลยจ้า ค่ะพี่น้องมื้อนี้น้องนโมกินข้าวกับไข่ต้มเด้อจ้ะกินข้าวกับไข่ต้มเนาะค่ะเนาะ ต้มไข่ กินข้าวกับไข่ต้มง่ายๆจ้ะในฝนวันที่ฝนตกตก ไข่ต้มหน่วยหนึ่งจ้ะพี่น้อง กับข้าวเหนียวของมักข้าวเหนียวจิ้มจิ้มจิ้มพี่น้องเอ้ย เหยาะเลยจ้า ซอสแม็กกี้เหยาะไป จ้าข้าวเหนียวข้าวเหนียวกระติบหน่อย กระติบน้อยร้อยรักของน้องนะโม ง่ายๆจ้ะข้าวเช้า พอกินข้าวเช้าแล้วน้องโมก็สิกินโอวัลตินต่อจ้ะสายๆแต่ตอนนี้กินข้าวก่อนไปเอาไปให้น้องน้ำโมกินจ้ะพี่น้องมากินข้าวเลยน้องน้ำโมมาให้น้องน้ำโมเลยไปกินข้าวเลย นี่ข้าวเหนียวจ้ะมาแล้วจ้า น้องน้ำโม ข้าวเหนียวไข่ต้มมาให้น้องน้ำโมกินแล้วจ้ะพี่น้อง สุดรอของแม่ กินไปเลยบัดนี้แม่สิไปซักผ้าก่อนบัดนี้ กินมันเบิดเลยเด้อกินหมดเลยนะครับไปจ้ะพี่น้องข้าวเขาคั่วต่อจ้ะ ค่ะพี่น้องวันนี้แม่น้ำโมก็สิมากรอกน้ำเด้อจ้ะก็สิมากรอกน้ำบางนี้มันจากมืดแน่จ้ะที่จริงมันสิเปิดประตูตรงนี้ได้จ้ะมันสิเปิดประตูตรงนี้ได้แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกเนาะค่ะเนาะมันก็เลยเปิดบ่ได้จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ขวดน้ำขวดน้ำที่กินแล้วแม่น้ำโมก็สิกรอกไว้ไว้นี่จ้ะ อันสามขวดนั่น สามขวดนั่นเอาไว้มักผมเด้อพี่น้อง จ้ะอันนี้ก็จะเป็นโซดาเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นโซดาแมนโมกินน้ำมะนาวโซดานมเปรี้ยวโซดาจ้ะพี่น้อง ผลไม้ก็มีจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบักนาวจ้ะคุณกับบักเงาะแตงโม มะม่วงสุกจ้ะพี่น้อง มะม่วงสุกแล้วก็ มังคุดจ้ะผลไม้มีเต็มบ้านเลยจ้ะแล้วก็มันเทศเนาะค่ะเนาะ มันเทศแล้วก็ขิงอ่อนจ้ะขิงขิงเอาไว้ถ้าผัดเฮ็ดกับข้าวกับน้ำจ้ะพี่น้อง ในครัวแม่นะโมหลายอย่างค่ะวันนี้แม่นะโมก็สิมากรอกน้ำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ กรอกน้ำ เฮ็ดกิจวัตรประจำวันเนาะค่ะเนาะมองนี้อยากมืดนะจ้ะนะมาเบิ่งจ้ะแม่นะโมกรอกน้ำจ้ะมาพี่น้องวันนี้แม่นะโมก็สิมากรอกน้ำเด้อจ้ะเด้อมืดบ่ค่ะพี่น้องมืดบ่ แม่นะโมก็สิกรอกน้ำจ้ะได้ยินบ่จ้ะเสียงเครื่องซักผ้าดังบึ้งๆอยู่นั่นน่ะแม่นะโมซักผ้าพร้อมค่ะพี่น้อง ซักผ้าไปพร้อมกรอกน้ำไปพร้อมจ้ะพี่น้อง ใช้เวลาว่างให้คุ้มจ้ะพี่น้องเพราะผ่าผ่าจะเลี้ยวเขากะกวดน้ำก็แล้วกรอกน้ำจ้ะ แม่นะโมบ่ได้ซื้อน้ำกินเด้อค่ะแม่นะโมใส่เครื่องกรองน้ำเนาะจ้ะเนาะแม่นะโมใส่เครื่องกรองน้ำจ้ะหกเดือนจะเปลี่ยนใส่เทื่อนึงจ้ะแต่ละสามเดือนจะถอดออกมาล้างจ้ะพี่น้อง สามเดือน ล้างเทื่อนึงหกเดือนก็เปลี่ยนซื้อใหม่มาเปลี่ยนเลยจ้ะพี่น้องแม่นะโมกรอกใส่น้ำสิงน้ำสิงนี่สิซื้อมากินเทื่อละสี่แพ็คแล้วก็เอามาไว้ถ้ากรอกจ้ะประมาณเดือนหนึ่งหรือสองเดือนเขาจะเปลี่ยนขวดน้ำออกจ้ะขวดมันก็เอาไปขายต่อได้พี่น้อง บางคนเพิ่นก็บ่บ่กินน้ำกรองนะจ๊ะเนาะบางคนเพิ่นก็กินน้ำซื้อสะดวกไผสะดวกมันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแม่ไอ้แม่นะโมใส่น้ำหลายจ้ะกินหลายกินน้ำหลายทั้งครอบครัวเลย ซื้อกินก็บ่ไหวพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ เอารักษาความสะอาดเอาเฮาก็ตามอายุงานมันเนาะค่ะเนาะถึงเวลาเปลี่ยนหกเดือนเฮาก็เปลี่ยนสามเดือนเฮาก็มาล้างมันก็สะอาดคือกันค่ะพี่น้อง เวลา ทำกับข้าวกับน้ำก็เอาน้ำนี่ล่ะจ้าไป มันก็สะอาดคือกันจ้ะพี่น้อง ก็ว่าบ่ได้เนาะค่ะมักไผมักมันความสะดวกของไผของมันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ กรอกน้ำเสร็จแล้วก็พอดีได้ไปตากผ้าพี่น้อง ฝนก็ตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย บ้านแม่นะโมฝนตกเบิดคืนมาแห้งวังตีสี่ตีห้านี่ยังแห้งคักจ้ะ ที่กรอกน้ำมุมมืดมืดเนาะจ้ะพี่น้องอยากมืดแน่ประตูนี้มันเปิดบ่ได้จ้ะฝนตกปกติแม่นะโมจะเปิดระบายอากาศให้อากาศเข้ามาในครัวเนาะจ้ะเนาะอันนี้มันเปิดบ่ได้ฝนมันตกเปิดไปประตูก็สิ ถึกฝนจ้ะก็สิบวมก็สิบวมก็สิปิดบ่ได้อีกพี่น้อง กิจวัตรประจำวันแม่นะโมตื่นเช้ามาจังซี่ล่ะ ซั่วสิแล้วเวียกแล้วงานพี่น้องเอ้ยสวยซั่วสิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแต่ละคลิป ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่นะโมเด้อค่ะ ฝากพี่น้องทุกคน ฝากติดตามแม่นะโมเลยจ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปใดที่แม่นะโมเฮ็ดมากก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่นะโมเลยจ้าเป็นกำลังใจให้กันจ้าสู้ไปนำกันสู้ไปนำกันในช่วงนี้เนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ฝากช่อง YouTube น้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเลยเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้าเป็นกำลังใจให้กันสู้ต่อไปแม่นะโมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายๆจ้า เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันจ้า ช่วงนี้หยุดอยู่บ้านบ่ได้ไปไสจ้าเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปออกมาหลายๆให้พี่น้องเบิ่งหลากหลายเลยจ้ามักแบบใดบ่มักแบบใดก็คอมเมนต์มาได้จ้าพี่น้องบ่ว่ากัน ชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนเว้ามาได้จ้าพี่น้องแม่นะโมยินดีน้อมรับ จะเอาไปปรับปรุงจ้าพี่น้องจะไปปรับปรุงมาใส่ แล้วก็มาพัฒนามาพัฒนาเจ้าของจ้าเพื่อพี่น้องทุกคนเนาะจ้าเนาะ ค่ะพี่น้อง กรอกน้ำแล้วผ้าแล้วพอดีแม่นะโมก็สิมาตากผ้าเลยค่ะ ตากผ้าฝนก็ยังตกลิ่นๆอยู่ค่ะพี่น้องฝนก็ยังตกอยู่จ้ะ ฝนตกภายในเช้าเลยค่ะ มาตากผ้าจ้ะ แล้วพร้อมกันพอดีพี่น้อง ตากผ้าจ้ะตากผ้า จ้ามื้อนี้แม่นะโมกะ มาเฮ็ดภารกิจเนาะจ้ะเนาะมาเฮ็ดกิจวัตรประจำวันให้พี่น้องเบิ่งจ้ะมักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสบายสไตล์แม่นะโมเด้อค่ะมื้อนี้แม่นะโมก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย